รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการตั้งโต๊ะคุยข่าวดิฉันนางสาววาสนาคำจินดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั้งโต๊ะคุยข่าว ดิฉันนางสาวบรรณิกาเกตแก้วค่ะ
วันนี้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ทางรายการเราได้นำเสนอวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของท่านรวมถึงพระราชกรณียกิจของท่านค่ะ
ค่ะ ไปชมวีทีทัศน์ที่ทางรายการได้จัดทำได้เลยค่ะ
ค่ะ
พระราชประวัติและข้อมูลส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือนามเต็มคือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี พระราชสมภพเมื่อวันอังคาร เดือน 10 แรม 3 ค่ำ ปีฉลู วันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 9 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระองค์มีพระขนิษฐาและพระอนุชารวม 3 พระองค์ และพระองค์ทรงได้เสด็จสวรรคตด้วยโรคภวัคกะ หรือโรคไต เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต รวมพระชนมพรรษาได้ 57 พรรษา รวมระยะเวลาครองราชย์ 42 ปี
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมมานาภิไธย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณบดินทรเทพมหามงกุฎ บุรุษราชวรวิวงศ์ วรมพงศ์ราชวริพัฒน์ สิริวัฒนราชกุมาร ราชวงศ์จักรี ครองราชย์เมื่อวันที่ 1 ตุลา พุทธศักราช 2410 ระยะเวลาครองราชย์ 42 ปี ราชการก่อนหน้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชการถัดไปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดประจำราชการ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม
พระราชกรณียกิจที่สำคัญของรัชกาลที่ 5 ได้แก่ ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการเลิกทาส การป้องกันการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส และได้มีการประกาศออกมาให้มีการนับถือศาสนาโดยอิสระในประเทศไทย นอกจากนี้ได้มีการนำระบบจากทางยุโรปมาใช้ในประเทศไทย ได้แก่ ระบบการใช้ธนบัตรและเหรียญบาท ใช้ระบบการปกครองแบบใหม่ เช่น จังหวัดและอำเภอ และได้มีการสร้างรถไฟสายแรกที่กรุงเทพมหานคร ลงวันที่ 1 มีนาคม รัตนโกสินทร์ศก 109 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2433 ค่ะ
มีพระราชนิพนธ์ทั้งหมด 10 เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น 1. ตำรากับข้าวชาวฝรั่ง 2. ไกลบ้าน 3. อิเหนา 4. พระราชพิธี 12 เดือน และ 5. รามเกียรติ์
เป็นไงกันบ้างคะวิดีทัศน์ที่ทางรายการได้จัดทำนะคะ ถูกอกถูกใจกันใช่ไหมนะคะ ต่อไปนะคะทางรายการจะพาไปที่พระราชวังสวนดุสิตค่ะ ซึ่งรัชกาลที่ 5 ได้สร้างขึ้นค่ะ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็คือพระที่นั่งอนันตสถานนะคะสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2442 ค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5
ค่ะ และที่นี่นะคะก็คือลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ สร้างในพุทธศักราช 2442 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นผู้สร้างค่ะ
นี่นะคะคือพระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ สร้างขึ้นในรัชกาลที่ 5 นะคะ แต่เดิมสร้างที่เกาะสีชังนะคะ มีชื่อว่าพระที่นั่งบรรทัดรัตนโรจน์ค่ะ
พระที่นั่งอภิเษกดุสิตนะคะ สร้างขึ้นหลังจากพระที่นั่งวิมานเมฆประมาณ 2 ปี เป็นพระที่นั่งไม้โถงชั้นเดียว ยกพื้นสูง
พระที่นั่งอัมพรสถาน สร้างพร้อมกับพระที่นั่งอภิเษกดุสิต แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2449 สร้างขึ้นไว้เป็นที่ประทับค่ะ
ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ ทางรายการมีหนังสือมานำเสนอค่ะ คือหนังสือสยามแห่งความหลังค่ะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จไปที่พระราชวังสวนดุสิตค่ะ และพระราชกรณียกิจมากมายเลยค่ะ ค่ะตัวหนังสือในนี้นะคะ จะเป็นตัวหนังสือที่อ่านง่ายเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ และมีรูปราวเรื่องราวเก่าๆนะคะ ที่สมัยนี้หาชมยากมากเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ไปชมได้ที่ห้องสมุดปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ชั้น 12A ค่ะ
ค่ะ ทางรายการตั้งโต๊ะคุยข่าวขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ